ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามาติดตามนะครับ ลุงว่าบีฟมาสเตอร์นะครับ ช่วง บ่ายนะครับ หลังจาก เอาขึ้นมาพักนะครับ เห็นเขา เขาห่มนะครับ ผมก็เลยเอาหญ้ามากองไว้เขากินร่องเบิ้งครับ นี่ครับบ่มีร่างนะครับ เอากองไว้ใส่ดินเลยครับนี่กินดีครับ นี่เป็น ว่าลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ ว่าลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ กล้ามเนื้อมาเร็วเต็มดีนะครับ ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตาม สาของคนหักงัวหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับ กินดีนะครับ กินบ่เลือกนะครับ ช่วง เที่ยงบ่ายเลยครับ ขึ้นมากินน้ำพักผ่อนกินนมแล้วก็ บ่ายสองก็เอามากินหญ้าแบบนี้แหละครับเอากองไว้ให้เขากินร่องเบิ้งครับ กินบ่เลือกนะครับ อันนี้เป็นหญ้าเพงโกล่านะครับ กับบ่กับบ่เง่าวันนี้ครับกับบ่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับกับพ่อได้กินนะครับ กับพ่อได้ให้ได้งัวน้อยได้กินช่วงแบบนี้แหละครับ คนกำลังให้ความนิยมให้ความสนใจนะครับ สายเนื้อนะครับบีฟมาสเตอร์นะครับนี่ครับ ยกขอกโยฟาร์มผมก็ได้ผสมอยู่แล้วครับ ได้ผสมอยู่แล้วตัวหนึ่งแล้วครับ สมบีฟมาสเตอร์ไว้คือเก่านะครับ ผมก็ย่าม สิปรับ นะครับ ปรับร่องเบิ้งนะครับเอามาเป็นสายเนื้อนะครับ ควบคู่กับบามันไว้นะครับ เพื่อ ความ เลี้ยงง่ายนะครับเขาเป็นงัวแบบนี้นะครับเลี้ยงง่าย นี่ ขาดไปเลยคือการกินนี่แหละครับกินมากโอ้ผมว่ากินดีครับนี่ครับ กินมาเลือกเลี้ยงง่ายนะครับ ได้ ประมาณสักห้าเดือนนะครับ ผมก็สิจับยานมเขาครับ ได้ประมาณห้าเดือนก็สิจับยานมเลยนะครับ สงสารแม่เขาครับ ขังแยกขังเลยครับได้ห้าเดือนนะครับ เกิดเลยอีกสองเดือนครับ อันนี้ก็จะเข้าเดือนที่สี่แล้วนะครับ ผมก็สิแยกเลยนะครับ ครบห้าเดือนนะครับ ประมาณ เดือน กุมภานะครับ กลางกลางเดือนกุมภาก็สิแยกออกเลยนะครับ กินนะครับคือการกิน บีมัตเตอร์นะครับลูกผสมบีมัตเตอร์นะครับ กระแสแรงนะครับ มาแห้งในช่วงนี้ครับ พอขาในห้อยกระถามหาหลายครับ อืมเห็น ว่าลูกผสมบีมัตเตอร์นะครับ ไปเลยครับ เพราะว่าไก่ว่าไก่ไปเลยครับ ไปหาเลยนะครับลูกผสมบีมัตเตอร์ครับกำลังมาแรงนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าได้มีนะครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับ ท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับเด้อเพื่อว่าผ่านคลิปต่อไปครับ ขอให้มีแต่ความสุขครับ ท้ายคลิปก้าวเข้ามาสวัสดีครับ